ผลิตภัณฑ์ชุดประกอบบ้านทรงไทยมีจุดเริ่มต้นมาจากเดิมทีตนเองนั้นมีความชื่นชอบด้านงานศิลปะแบบไทยๆอยู่แล้ว จึงได้คิดริเริ่มที่จะสร้างผลงานออกมา จึงทำให้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ชุดประกอบบ้านทรงไทยเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก
สวัสดีครับผมชื่อวิโรจน์สุวรรณกุลนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราหลักๆก็คือชุดประกอบบ้านทรงไทย ปัจจุบันนี้ก็มี ที่วางพระ แล้วก็มี ของที่ระลึกชิ้นเล็กๆที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยนะครับ ก็ โดยเฉพาะชิ้นนี้ นะฮะ คือว่า เป็นของที่ระลึก ให้กับ ศาลปกครองตอนที่มาประชุมนานาชาติแล้วก็ประชุมรัฐสภา เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมารายได้หลักสินค้าหลักรายได้หลักของเราก็มาจากชุดประกอบบ้านทรงไทยนี่แหละครับ ค้าเนี่ยหลักๆก็คือเราออกตามบูธนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีที่ C1 Book ด้วย
ด้วยฝีมือที่สั่งสมมานานจึงทำให้ผลิตภัณฑ์ชุดประกอบบ้านทรงไทยเป็นสินค้าที่มีความงดงามไม่เหมือนใคร สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่บ้านเลขที่ 223 แขวงรามอินทรา เขตคันนายาว จังหวัดกรุงเทพ หรือโทร 0812516529 ติดต่อคุณวิโรจน์ สุวรกุล